สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ครับช่างยศพี่น้อง หาทางกลับบ้านมาถึงครับพี่น้องครับ มาไหว้วัดแขกครับตอนนี้อยู่ถนนสุริวงศ์ <coughs> ครับเนาะ ตอนนี้ช่างยศอยู่ถนนสุริวงศ์นะครับ ไม่ทราบว่าจะไปทางไหนนะครับว่าจะไปลงเรือนะครับข้ามไป ที่ คลองสานนะครับ <coughs> ไม่ทราบว่าช่างยศจะไปถือวอเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ช่างยศจะไปถือว่าพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อช่างยศกลับบ้านถือว่านี่ ว่าแถวนี้ว่าช่างยศเคยมาอยู่ ผมมาส่งข้อมูลลูกค้าอยู่ครับแถวสุริวงศ์ครับ นะครับเนาะ <coughs> ซอยประดิษฐ์ ครับซอยประดิษฐ์ นี่ ช่างยศขึ้นมาสอนข้อมูลอยู่ครับพี่น้องซอยประดิษฐ์ไป สุรวงศ์มันจะเลี้ยวสวามือครับพี่น้องสุรวงศ์ นี่ซอยสุรวงศ์ครับพี่น้องจำได้อยู่ พี่น้อง นี่ซอยยศอยู่นี่ครับ ซอยประดิษฐ์ นะครับ สีลม ที่เขามาแยกสุรวงศ์ครับพี่น้อง คิดว่าน่าจะเลี้ยวขวามือเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยวขวามือข้างหน้านะครับ แต่งงงเลยพี่น้อง ต้องหาแต่นี่ครับพี่น้องหาไอ้ กรมไปรษณีย์โทรเลขอย่างเดียวครับพี่น้องไปถือเดียวนอน นะครับเนาะ แล้วนี่ก็มีแต่ร้านนะเจวเวลรี่คือกันนะพี่น้องแถวสีลมนี่มีแต่เจวเวลรี่แล้วครับเนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับไอ้ <coughs> ลูกค้า ต่างประเทศเนาะครับเนาะ มาพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆแล้วก็เจอเองครับพี่น้องเนาะ ไปครับพี่น้องย่างกับเขายอดไปเรื่อยๆครับ หอดมันได้กับมันนั่นนะพี่น้อง นะครับ ผมข้างครับนะครับ นี่ก็ทางกันพี่ร้านเจวเวลรี่ครับพี่น้อง นะครับ เจวเวลรี่ ซอยพัฒนา ซอยพัฒนา โอ้สุดยอดเลย โรงแรม โรงแรมนี่ก็วัง โอ้ นี่นะก็ว่าคนรวยก็รวยเอารวยเอาคนจนก็จนติดดิน นี่ครับติดดินเหมือนผมนี่แหละพี่น้อง ผู้ใดสิคบก็คบเลยครับผู้ใดบ่คบก็แล้วแต่ นะครับแล้วแต่เธอนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็แล้วแต่เธอนะครับเนาะ ช่างยศก็มีแต่ความจริงใจ นะครับให้ความจริงใจนะครับไม่ให้เงินให้ทองให้ได้นะครับผมให้แต่ความจริงใจนะครับ เขาพูดเรื่องเงินเรื่องทองไม่ต้องมายุ่งกับผมนะ เพราะผมไม่มีให้ยืมนะครับผม นะครับผมไม่มีให้ยืมนะครับเงินนะ แต่คิดว่าขอได้อยู่ขอได้ครับ100 200ขอได้ครับพี่น้องครับ นะครับถ้ามากกว่านั้นครับ ผมมีให้นะครับเนาะ แต่กับผมมีเงินให้ไปยืมนะครับเด้อสิไว้ก่อนครับพี่น้องครับ ทางยศมีเงินคุยใจยืมนะครับ บอกไว้ก่อนเพราะว่าส่วนนี้งานบ่มี นะครับเนาะ ช่างยศกันลมแล้วลมอีกพี่น้อง มาโสด 2-3 ปีเนี่ยช่างยศลมแล้วลมอีกครับ งานกันมีอาทิตย์ละเครื่อง นะครับเนาะบางที่กับเดือนละเครื่องนะครับ เงินที่หาไม่ได้ ก็ ลดลงครับรายจ่ายหลาย นะครับ รายจ่ายเยอะ เงินไม่เข้านะครับผม มันก็ เป็นอุปสรรคนะครับในการทำธุรกิจนะครับเนาะ ยอมรับว่าช่างยศก็ ล่มมาหลายเทื่อแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ล่มสุดยอดแล้วครับตอนนี้บอกตรงๆนะครับเนาะ เงิน ที่หามาได้มันก็เบิดแล้วครับเนาะเพราะว่ารายจ่ายมันมากกว่ารายรับนะครับพี่น้อง ค่าไฟค่าน้ำมันก็แพงขึ้นนะครับ ตอนนี้ช่างยศย่างอยู่ บริษัทพีลา พานิก บริษัทยังพี่น้องโอ้โห อยู่วันเสาร์เขายังเฮ็ดงานอยู่ครับพี่น้องครับ นะครับเนาะ เอานะครับตอนนี้ถึงแยกแล้วนะครับ คิดว่าน่าสิใช่แล้วพี่น้อง มันแยกเจริญกรุง แยกสีลม มันเป็นสามแยกแล้วพี่น้องตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ซอย ปราโมท 1/1นะครับตรงข้ามครับตรงข้าม นะครับเนาะ ตรงข้ามซอยปราโมท ครับพี่น้องวันนี้หาทางออกต้องซอย วันนี้มาถึงแยกเรียบร้อย เขาเรียกแยกยังแยกมหานคร นะครับแยกมหานคร มาสิไปแยกมหานครนะพี่น้องเนาะ สิกินท่าเรือเท่านั้นนะสิแม่นอยู่ดอกผมว่า ผมแม่นมันหูดอกครับ อยู่กรุงเทพย่านหยังพี่น้อง ไม่เคยย่านเลยพี่น้องกรุงเทพ ผมอยู่กรุงเทพ30 กว่าปี นะครับ อยู่กรุงเทพ30 กว่าปี กรุงเทพก็จะพูดกันว่าผมนี่ สู้เบิดแล้วครับพี่น้องตรงไหนตรงไหนแล้วครับเนาะ ก็ลูกค้าผมว่ามีประมาณ200-300 คนครับพี่น้อง นะครับสมาคม ไหหลำแห่งประเทศไทยนะครับ นี่ครับสมาคมไหหลำแห่งประเทศไทย นะครับ ตอนนี้มาถึง สมาคมไหหลำแห่งประเทศไทยนะครับ เฮ้ย นี่ตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ สมาคมไหหลำแห่งประเทศไทยนะครับ นี่นะครับนี่ ผมจะไปเปิด GPS นะครับ เปิด GPS ตรงนี้พี่น้อง ตามนี้แหละพี่น้อง มันสิมากลับมาทางเก่าบ่ นะครับ ไปท่าเรือได้พี่น้องจะไปท่าเรือ มันไปรถไฟฟ้าย่างเนี่ยเลี้ยวขวามือตรงเลยก็ได้ครับพี่น้อง นะครับเนาะเลี้ยวขวามือตรงไปเลย มันไป รถไฟฟ้านะครับ BTS ครับมันง่าย นะครับตรงไปเลยครับตอนนี้ไปท่าเรืออย่างเดียวพี่น้อง ตอนนี้อยู่ถนนสุริวงศ์อยู่ครับพี่น้องครับ ไปถนนมเหสักนี่แหละครับพี่น้อง มเหสักนี่แหละครับว่า มเหสัก นะครับเนาะ ไปมเหสักเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวขวามือครับ ท่าน้ำ นะครับเนาะ เดี๋ยวข้าม เนี่ย นะครับ ย่างไปก่อนพี่น้องย่างไปก่อน มีคนย่างมีแต่สาวรถย่างคนเดียว นะครับ เป็นถนนที่คนเดินน้อยที่สุดเลยนะครับไม่ค่อยมีคนเดินนะครับ แต่ว่า เป็นถนนธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับจิวเวลรี่เยอะ นะครับพี่น้อง นี่ไปเห็นเรือบ่ได้ก็สิไปพี่น้องรถไฟฟ้าหรอกพี่น้อง <coughs> เนาะ มันง่ายกว่า นั่นก็เลยย่างมาแล้วพี่น้อง สิเบิ่งว่ามันสิไปท่าเรือได้บ่นะครับเนาะ ตอนนี้หาแต่ กรมไปรษณีย์โทรเลขอย่างเดียว นะครับ พาพี่น้องทัวร์พี่น้องเห็นเลยครับพี่น้อง น้องทัวร์ให้พี่น้องเดินเห็น นะครับบรรยากาศนะครับ กรุงเทพรอบในเป็นยังสนายครับพี่น้องครับ ทัวร์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แม่นดอกพี่น้อง หลงทาง <laughs> หลงทางพี่น้อยหลงทาง ทางไหนล่ะพี่น้องตัวนี้ MA Hotel นะครับ MA Hotel นะครับ โรงแรมมาโฮเทลนะครับ MA มาโฮเทลนะครับนี่ โรงแรมมาโฮเทล นะครับ ไปถนนนี่นะครับพี่น้องทางด่วน จำได้ว่าทางด่วนนี่พี่น้อง ฝั่งนู้นกับทางด่วนครับพี่น้องเฮียซักโรงพยาบาลเฮียซักอยู่ฝั่งทางด่วน แต่การรถไฟฟ้านะครับเนาะ สี่พระยาเลี้ยวขวามือ ใส่พี่น้องสี่พระยาพี่น้องเลี้ยวขวามือ ท่าน้ำหัวมือพี่น้อง โอ้ไกลแล้วพี่น้องไกลแล้วเอามือคือขึ้นนั่งดวงบ่ โอ้ วันนี้คือเป็นทางขึ้นทางด่วนพี่น้อง มันสิเกิดทางด่วนยังไง โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง เออ สี่พระยา โอ้มาทางขึ้นทางด่วน ขึ้นทางด่วน ขึ้นทางด่วน ตรงแม่ละพี่น้องเอ้ย หลงทางไปสิแตกแล้วมัน ย่างมีอีกแล้วพี่น้องย่างไปย่างไปเห็นตัว ถนนสุรวงศ์เนี่ยย่างไปถนนสุรวงศ์นี่แหละพี่น้อง เส้นนี้ละ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พาพี่น้องทั่วกรุงเทพ นะครับ เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อชีวิตช่างยศทุกเลย ชีวิตช่างยศไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับพี่น้อง โรยด้วยหนามแท่งทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันนะครับรุ่นเดียวกันนะครับจบออกมานะครับ เขาก็มีงานทำดีๆกันทั้งนั้นนะครับ มีงานทำ มีบ้านมีซอง มีรถมีล่านะครับเนาะ ช่างยศกับบ่มีดอกรถล่าพี่น้อง ล่ากับบ่มีรถกับบ่มีบ้านกับบ่มี มีแต่บ้านเช่าพี่น้องเอ้ย ชีวิตแต่ละคนมันคือกัน นะครับ ช่างยศก็เปิดโปงครับเป็นนอกครับ ช่างยศว่าความจริง นะครับความจริงเป็นสิ่งที่ไม่อายนะครับ ช่างยศพูดถึงความจริงนะครับไม่เคยโกหกใครว่าตัวเองนะครับรวยอย่างนั้นรวยอย่างนี้นะครับ ที่จริงตัวเองก็ไม่รวยนะครับไม่มีเงินเลย นะครับเพื่อนๆที่เรียนมาด้วยกันก็นึกว่าช่างยศนะครับโอ้สมความมีเงินเป็นแสนเป็นล้าน โมเมนต์ได้ครับเด้อ แต่กี้มีเงินเป็นแสนยอมรับอยู่ครับ ตอนนี้นะเงิน 1,000ก็ยังบ่มีนะครับพี่น้องจะบอกให้ ชีวิตคนเฮามันไม่แน่นอนนะผม ชีวิตคนเราไม่แน่นอน นะครับ ไม่มีใครแน่นอน นะครับผม เนาะ พี่น้องเนาะ ไปทางไหนล่ะพี่น้องบ้านนี้ ทางไหนล่ะพี่น้อง มันคือเงินเติมเงินเติมเงินเติมตัว นี่ครับ รถไปรษณีย์โทรเลข สัมพันธ์ โรงเรียน เฮ้ยง่ายอย่างวัดม่วง วัดม่วงแข อ๋อวัดม่วงแข พี่น้องใกล้แล้วพี่น้องนี่ตรงนี้นี่พี่น้อง เนี่ยท่าน้ำ นี่ครับตรงข้ามนี่ครับท่าน้ำครับผม เดี๋ยวจะขับถนนไปครับตัวนี้มันเป็นไฟแดง นะครับ ตรงนั้นมีไฟแดงนะครับ วัดม่วงแขเนี่ยผมเจอแล้ววัดม่วงแขโอ้สองก้อมอยู่ตรงข้ามเนี่ยเป็นกรมไปรษณีย์โทรเลข นะครับผม โอ้ยพอแล้วพี่น้องเฮ้ย เดี๋ยวพี่น้องเห็นบรรยากาศท่าน้ำนะครับผม นะครับเนาะ นี่ครับวัดม่วงแขนะครับเนี่ยกรมไปรษณีย์โทรเลขอยู่ข้างหน้านี่ครับ จำได้ครับพี่น้องมาสองก้อมอยู่แถวนี้อยู่ครับ แถวนี้ก็มีตลาดเจวเวลรี่เหรอพี่น้องมีร้านเจวเวลรี่นะครับเนาะ เจริญกรุง34นะครับจำได้นะครับ กับกรมไปรษณีย์โทรเลขกันอยู่ข้างหน้าพี่น้อง นี่ครับ ไปรษณีย์โทรเลขแล้วเราข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ นะครับผม รถมันก็แล่นเร็วเร็วพี่น้อง นี่แหละผมตรงนี้แหละกับรถส้นตายนะครับ ผมมันกลางคืนก็มาส่องความแถวนี้แหละครับ พี่น้อง ครับผม ครับพี่น้องคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่น้องเนาะ ล่างกันเบิดนะครับพี่น้องฟังพี่น้องเที่ยวนะครับพี่น้องครับตอนนี้สังยกกันตามนะครับ ฮอด ท่าเรือแล้วพี่น้อง เรียกผมมือข้างหน้าเป็นท่าเรือแหละครับ ท่าเรือของสารนะครับเนาะเดี๋ยวใจพี่น้องบนบรรยากาศนะครับเนาะครับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ